ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ก็คือน้องหนิงกับแม่นุชนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เรามาที่สวน
สวนนรุณสุดาค่ะ
ลุนสุดานี่ถ้ามองพื้นที่โดยรวมเนี่ยมีการจัดการพื้นที่ไงบ้างครับน้อง
ก็มีการจัดการเนาะทั้งเรื่องดินเรื่องน้ำนะคะ แล้วก็เรื่องป่าหรือว่าแหล่งอาหารนะคะก็เรียกว่าได้ครบหมดทุกอย่างเลยนะคะ
แหล่งอาหาร
ตอนนี้
ครบหมดเลยก็คือมีข้าวด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ มีค่ะ
มีข้าวด้วยมีเลี้ยงสัตว์ด้วย
มีค่ะ
มีเลี้ยงสัตว์นี่เลี้ยงอะไรบ้างครับ
เลี้ยงเป็นวัวแล้วก็ปลาเนาะตอนนี้
วัว
กับปลาใช่วัวกับปลาค่ะ
กับปลา วัวกับปลาวัวกี่ตัวนะ
วัวตอนนี้ 10 กว่าตัว
10 กว่าตัว
10 กว่าตัวมีที่กี่ไร่ตรงนี้ครับ
12 ไร่ค่ะตรงนี้ค่ะ
มีทุกอย่างครบหมดนะครับ
ก็พื้นที่นี้เนาะก็จะเป็นพื้นที่ทั้งหมด 12 ไร่ก็เกิดจากน้ำพักน้ำแรงนะคะ ของพวกเราในครอบครัวเนาะก็พื้นที่แปลงนี้ก็เริ่มเรียกว่าเริ่มจากศูนย์นะคะ ก็แปลงครั้งแรกก็จะเป็นแปลงที่นาโล่งกว้างแล้วก็มีต้นสะเดาหนึ่งต้น <laughs> หนึ่งต้นนะคะ
หนึ่งต้น
อยู่ข้างในนะคะสองแนวฝั่งที่เราเห็นนะคะ ก็จะมีต้นไม้ไม้ใหญ่นะคะ ก็ปลูกผสมกันนะคะ ปลูกผสมกันหลากหลายชนิดเนาะไม่ว่าจะเป็นไม้โตเร็วไม้โตช้านะคะ พวกนี้
เลือกไม้ยืนต้นหนูมีวิธีเลือกยังไงครับหรือว่าแล้วแต่
แล้วแต่เลยค่ะ ก็ไม่ได้มีหลักตายตัวนะคะ ก็ มีแต่มันก็จะมีทั้งหลากหลายมีทั้งไม้โตเร็วอย่างมะฮอกกานีอะไรพวกนี้ค่ะไม้แดง
อันนี้จะเป็นไม้แดง
ไม้แดงพวกไม้ตะเคียน พวก
เดินพ้นมาก็เลย
พยุงยางนา พวกสักพวกนี้ค่ะ ก็มีหมดเลย อาจจะเป็นพวกไม้สมุนไพรร่วมด้วยพวกนี้ค่ะ
ก็มีไม้ยืนต้นซ้ายขวาก็คือปลูกบนคันคูตรงนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วมีปลูกข้าวข้าวนี่คือข้าวงามมากนี่ข้าวอะไรครับน้อง
ใช่ค่ะ อันนี้
ข้าวไรเบอรี่ค่ะ
ไรเบอรี่ค่ะ
ไรเบอรี่เนาะ
จ้ะ
ไรเบอรี่
แต่เท่าที่พี่สังเกตเห็นขอบบ่อเนี่ยมันจะมีพวกไส้ลงไส้เดือนเยอะมากเลย
ใช่
จ้ะ
แสดงไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเลย
ค่ะ ไม่ ไม่ค่ะ ก็จะใช้ปุ๋ยคอก
เอาปุ๋ยคอก ก็คอกที่วัว
ที่เราได้แล้วก็ที่ทำใช่ที่วัว
จ้ะ
ที่ตัว
ค่ะ ใช่แล้วก็
10กว่าตัว
10 กว่าตัว10
10 กว่าตัว
กว่าตัวที่ว่าเนี่ยผมมองว่าแค่ขายขี้มันก็ไม่ขายปุ๋ยอะแม่ ปุ๋ยคอกอะ
<laughs> ขายขี้
ก็ขายแค่ปุ๋ยคอกนี่ก็อยู่ได้แล้วมั้งใช่ไหม
<laughs> เก็บไว้
ใช้ในสวนด้วย
ใช้ค่ะ เก็บไว้ใช้
ใช้เองค่ะ
ใช้เอง
ใช้เองเต็มที่เลย
เก็บไว้ใช้ เนาะ
ก็ในส่วนของการปลูกไม้ยืนต้นท้ายขวาก็ยังมีปลูกพวกผักพืชสวนครัวอย่างชะอมแชมอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
จ้ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมแม่ที่ปลูกอยู่
แล้วเราจะมีผักหวานข้างๆด้วยนะคะ
ผักหวานข้างๆซ้ายขวา
จ้ะ แต่ยังไม่ค่อยโต
ใช่
อันนี้
อันนี้ยาเนเปีย
ย่าเนเปีย
ปลูกเพราะว่า
เอาไว้ให้วัว
เลี้ยงวัวเมื่อกี้
ใช่ค่ะเลี้ยงวัว
เวลาเราตัดเนี่ยเราต้องย่อยมันก่อนไหมครับ
ใช่ต้องย่อยค่ะเพราะว่าลำต้นมันจะ
มีเครื่องบดค่ะ
อ๋อมีเครื่องบดเรียบร้อย่เครื่องย่อยเรียบร้อย
แข็งใช เครื่องบด ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะให้วัวได้กิน
กินจ้ะ
กินง่าย
เราไม่ต้องไปหาซื้อหญ้าเราปลูกเองเลย
จ้ะ
ปลูกอีก
ที่เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของครอบครัวเราจะมีวิธีการยังไงให้ คนในครอบครัวเห็นด้วยทั้งหมดนะครับเพราะว่าตอนเริ่มต้นพ่อเห็นด้วยไหม
ตอนเริ่มต้นนี่คือพ่อก็ไม่ได้เห็นด้วยเนาะแต่อาศัยว่าเฮ้ยมีเรารู้จักเรามีเครือข่ายพี่น้องผ่านไปผ่านมาได้แวะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่าความรู้กับพ่ออย่างเงี้ยคือ ก็ทำให้พ่อเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นยอมรับเรามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นว่า ครั้งแรกเลยเนาะพ่อแบบว่าก็อาจจะแบบว่าเฉยๆนิ่งๆอยู่แต่พอพี่ผ่านไปผ่านมา ได้แลกเปลี่ยนความรู้กันพ่อก็จะเริ่มแบบว่าไปเห็นอะไรแปลกใหม่ในตำบลอื่นหรือว่าพื้นที่อื่นว่าเห็นใครทำแนวนี้ค่ะก็จะเอากลับมาเล่าให้เราฟังอย่างเช่นแบบว่าเฮ้ยไปเห็นเขาทำโซลาร์เซลล์เฮ้ยหมู่บ้านนั้นมีคนเขาทำโซลาร์เซลล์ปลูกผักเนี่ยเขาใช้โซลาร์เซลล์แบบรถเข็น มันดีไหมมันเป็นแบบไหนก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดว่าคำแนะนำกันอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางทีพ่อไปเห็นเฮ้ยตรงนั้นเขาปลูกผลไม้นะเขาปลูกได้ผลถ้าเราปลูกมั่งจะดีหรือเปล่าหรือว่าอะไรแบบนี้บางทีแบบไปเห็นที่อื่นเฮ้ยตรงนั้นเขาเลี้ยงวัวพันธุ์นะแบบว่าเฮ้ยของเราเลี้ยงวัวบ้านเฮ้ยเนาะก็ดีเหมือนกันแต่ของเราอะดีกว่าอะไรแบบนี้ก็มีค่ะ
เหมือนกันการใส่ข้อมูลไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่เป็นการใส่ข้อมูลไปเรื่อยพ่อก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างบางทีการที่พี่เข้ามาอย่างเงี้ยก็เป็นการเหมือนกับว่าเฮ้ยเปิดโลกทัศน์พ่อกว้างขึ้นแบบเฮ้ยพ่อพวกนี้มันทำแบบนี้อ่ะดีนะเนี่ยมันทำตั้งแต่อายุยังน้อยพอมันแก่ไปมันก็สบายแล้วมันไม่ต้องทำอะไรเก็บผลผลิตในเนี้ย
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ขายได้อะไรแบบนี้
ก็คือในการที่จะคือใช้เวลานานไหมครับตั้งแต่หนูเริ่มต้นจะคิดจนถึงพ่อยอมอ่ะ
นานไหมก็คือแบบว่าก็ใช้เวลาพอสมควรแต่ตั้งแต่แบบว่า เราได้มีเครือข่ายได้รู้จักกับพี่เนี่ยคือมันเป็นเหมือนการร่นระยะเวลาในการที่ทำให้พ่อยอมรับเรา
โอเค ฟังไว้นะครับเพราะว่าผมมองว่า บางครั้งอ่ะน้ำพักน้ำแรงพ่อแม่เขาสร้างไว้ที่12ไร่นะแม่นะ ปลูกข้าวกว่าเขาบางคนก็ต้องถางพงถางป่าเองบางคนนะ
ใช่ ใช่
เขาเอาชีวิตแรกมันมาแล้วจู่ๆเราบอกว่า จะทำนู่นทำนี่ตามใจตัวเองพอพ่อแม่ไม่ให้ทำก็ท้อแล้ว
อืม ใช
แต่น้องเขาก็คือ
่
เรียนรู้มานะครับแล้วก็มีความตั้งใจมากนะครับแล้วก็หาวิธีอย่างอื่นไปเพื่อที่จะให้พ่อเข้าใจพอน้องเขารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าอนาคตตรงนี้จะเป็นยังไง
ใช่ ใช่ค่ะ
เขามองขาดว่าถ้าเราทำเกษตรแบบนี้มันทำให้เราเกิดความมั่นคงยั่งยืนในอนาคตได้
ถูกต้อง
นะเขาก็ต้องหาทางไปใช่ไหมแม่แม่ก็ช่วยอีกแรงหนึ่ง
<laughs> อันนี้แรงสนับสนุน
นะ ถ้าเกิดให้ผมมองคือว่าครอบครัวสำคัญนะถ้าเกิดทำงานคนละทีม นะเหมือนเล่นดนตรีวงเดียวกันแต่
อืมใช่
เล่นบรรเลงไม่เหมือนกันมันก็ไม่เป็นเพลงก็จะเหนื่อย ก็ไม่สนุกละแต่ถ้าเกิดทุกคน
ใช่
มองเห็นเหมือนกันทำด้วยกันเป็นเหมือนกัน ทุกอย่างก็จะง่าย
ใช่
อันนี้ก็ฝากพวกเราไว้
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูตลอดแนวเส้นทางเนาะมันก็จะมีพวกไม้หัวแซมไปด้วยนะคะพวกนี้ก็
แม่หัวแซมไปด้วย
ไม้หัวส่วนมากก็จะเป็นพวกไม้ดอกไอ้พวกนี้ค่ะที่เน้นทุน
ทีนี้ดูจากพื้นที่เนี่ยน้องทำแปลงนาอยู่ตรงไหนบ้างครับเวลาระวาง layout หรือวางพื้นที่วางยังไงบ้างครับ
layout จริงๆก็
ใน 12ไร่เนี่ยหนูวางยังไงบ้าง
ใน12ไร่จริงๆก็ไม่ได้วางอะไรยากคือหลักๆก็คือตามใจและตามสภาพพื้นที่เอาก็คือฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะแล้วก็มีถนนหลักเส้นกลางแล้วก็ด้านข้างเพื่อที่ว่าอนาคตว่า
ตามสภาพพื้นที่
ถ้าปรับยังไงมันก็ยังมีทางเข้าออกของรถได้
ก็คือมีตรงกลางกับที่ถนน
ใช่ค่ะ
ซ้ายขวาเป็นนา
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีคันนาใหญ่ ด้านข้าง
เป็นขนาดใหญ่ด้านข้างด้วย
ใช่ค่ะ
หนูมีบ่อน้ำไหม
มีค่ะสระน้ำจะอยู่ท้ายสวน
ทำไมเลือกไปไว้ท้ายสวนล่ะครับ
ทำไมเลือกไว้ท้ายสวน <laughs> ตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันก็คือแบบว่าเราก็ไม่ได้รู้หลักการอะไรมากมายเพียงแต่ว่าเอ้ยสระน้ำมันอยู่ข้างหลังอ่ะมันก็น่าจะง่ายกว่าบางทีเราใช้น้ำเนี่ยดึงออกมาใช้ด้านหน้าหรือว่าข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นที่สูงที่ต่ำครับตรงนั้น
แล้วก็
ถ้าเทียบแล้ว
ที่ต่ำ
เก็บน้ำตรงนั้น
ใช่ค่ะเป็นที่ต่ำด้วย
จริงๆมันก็ไม่ได้มีกฎตายตัวหรอกมันอาจจะมีทฤษฎีแบบว่าเอาไว้ที่สูงบางทีที่สูงมันไม่มีน้ำอ่ะใช่ไหม
ใช่ ค่ะใช่ใช่ถูกต้อง
เราก็ต้องเลือกที่มันที่ต่ำที่มันเก็บน้ำได้แล้วเราค่อยหาวิธีเอาน้ำขึ้นมา
ใช่ ใช่ค่ะ
มีกี่บ่อครับน้องหนีที่นี่
บ่อใหญ่หนึ่งบ่อค่ะก็หนึ่งไร่
ไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่งค่ะไร่หนึ่งหนึ่งไร่
อันนี้ขุดตั้งแต่รุ่นพ่อหรือหนูเป็นคนขุด
และ พื้นที่ที่เนี่ยตรงนี้จริงๆเลยคือแบบว่าเป็นที่นาโล่งๆแล้วก็มีต้นสะเดาต้นนี้หนึ่งต้น
อ๋อเหรอ
ไม่มีสระไม่มีอะไรเลย
ผักหวานตาย
ใช่ค่ะ
โดนน้ำ
น้ำเยอะไป
น้ำเยอะไปใช่ค่ะน้ำ
น้ำเยอะ
เป็นที่นาโล่งๆแล้วก็มาปรับที่ในการออกแบบพื้นที่ใครออกแบบให้หนูออกแบบเอง
เยอะไป ใช่ค่ะ ก็ออกแบบกันเอง
ออกแบบกันเองกับครอบครัว
ใช่ใช่ค่ะ
ออกแบบตามใจ
ตามใจ ข้าวก็คือถ้าเป็น ข้าวที่เราปลูกมี ข้าวหอมมะลิแดง
จ้า
มีข้าว
ไรเบอรี่
ไรเบอรี่หลักๆกี่ไร่ครับนา
จ้า
นาตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ2 ไร่กว่า
เหลือ2 ไร่จาก12ไร่นะครับ
สองไร่ 2ไร่กว่าๆใช่ค่ะ
ไม่ มันน่าจะ3 กว่า
นั่น
เออเกือบสามประมาณนี้ค่ะไม่
ประ
<laughs>
เกิน
มาณ 3
เกือบ
สาม
ไร่กว่า
3 ไม่น่าเกิน 3ไร่เป็นนาข้าว
ไม่เกินสาม
เป็น
ใช่ค่ะ
แสดงว่าปลูกแค่พอกิน
จ้า
ใช่
ขายนิดหน่อย
จ้า
ใช่
ที่เหลือเล่นไม้ยืนต้นหมดเลย
จ้าเน้น
ใช่หมุนเวียนใช่
ปลูกผักหมดเลย
ไม้ยืนต้น
หมุนเอา
อ๋อแล้วรายได้ เกิดขึ้นยังครับตอนนี้
รายได้ถามว่าเกิดขึ้นหรือยังมันก็มีบ้างจากพวกผักพวกเนี้ยค่ะขายในหมู่บ้านแล้วก็จะมีพวกขายเป็นพวกไม้หัวเป็นพืชพันธุ์อะไรอย่างนี้บ้างค่ะอันนี้เป็นดงกระเจียว
อ๋อแล้วนี้มีอะไรครับเนี่ย ดงดอกกระเจียว
ดงกระเจียวค่ะ
โอ้โห
อันนี้กระเจียวแดง
แต่ ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนหญ้าจะ
เลยแล้วเลยแล้ว
อันนี้ก็คือเป็นดงของกระเจียวแดง
ใช่แล้วก็กระเจียวขาว
กระเจียวขาวด้วย
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วกระเจียวพวกนี้ขายได้นะ
ใช่ขายได้ค่ะ
เห็นเขาขายออนไลน์ขายดีมาก
ขายหัวพันธุ์
หนูขายยัง
ขายต้น
หนูขายยังแล้วขายแล้วด้วย
ขาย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 
ใครสนใจกระเจียวแดงติดต่อน้องหนิงนะ
ติดต่อได้เลยค่ะ <laughs> นอกจากนี้เรายังมีเม็ดผักหวานป่าด้วยแล้วก็ปลูกผักหวานด้วยค่ะ
มีวันป่าด้วยนะ ข้างหลังก็เป็น
ใช่
นาข้าว
นาข้าวใช่ค่ะก็
อ๋อโอเคอันนี้คือพัฒนามา6 ปีได้ขนาดนี้ก็ถือว่ามีความ
ถามว่าถ้าเป็นคนรุ่นเก่าถ้าเป็นรุ่นเก่ากับพ่อกับแม่หนูอายุยิ่งมานี่คือแบบว่ายิ่งยากนะ
ครับ
<laughs> ที่จะยอมปล่อยให้เรา มาทำแบบนี้ก็มีน้องที่รู้จักเริ่มพร้อมๆกัน น้องก็มีงานประจำแล้วก็ต่อสู้กับที่บ้านเหมือนกันแต่อันนั้นที่บ้านยกที่ให้แล้วนะแต่ผลสุดท้ายก็คือที่บ้านก็ยังไม่โอเคอยู่ดีก็คือเราต้องแบบว่าแอบแอบทำไปทีละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือยังเต็มตัวแบบนี้ไม่ได้
ไม่ยอมอยู่ดี พามาดูสวนหนูนี่เขาก็ยอมแล้วมั้งพ่อแม่เขาอะ ใช่ไหมเพราะว่า
<laughs> อันนั้นก็พามาอยู่นะแต่ก็เห็นด้วยนิดนึงแต่ก็ยังไม่ยอมที่แบบว่าจะตัดใจหรือว่าเอ้ยยกพื้นที่ให้เด็ดขาดอะไรอย่างนี้เลย
อันนี้เป็นสวนป่าหนูใช่ไหม
มันก็ยังยาก ใช่ค่ะอันนี้ป่า
หนูปลูกอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้ก็จะมีพวกไม้ยืนต้นพวกไม้แดงอันนี้อะไรตะมุง <laughs> เดี๋ยวลืมชื่อภาษาไทยเดี๋ยวนะ
อันนี้เขาเรียกว่าต้นติ้ว
นั่นแหละนั่นแหละต้นติ้ว
ต้นติ้ว
ลืมชื่อภาษาไทย
อันนี้กระถินเนี่ย
กระถินอันนี้มันขึ้นเองอันนี้มันขึ้นเองอันนี้ก็ยางหนา
ขึ้นเอง อันนั้น ยางนา
แล้วก็ฝรั่งฝรั่งเพิ่งตัด
อันนี้อยู่ท้ายสวนใช่ไหมครับ
เพิ่งจะทำสาว ใช่ค่ะนี่ท้ายสวน
อืม
ฝั่งนี้ท้ายสวน
แล้วก็
ก็ สระจะอยู่ฝั่งนู้น
ตรงนี้เป็นบ่อน้ำ
ใช่
ปลูกไผ่เลยครับเนี่ย
ไผ่มีหลายไผ่มากเลย มันมีทั้งไผ่ตรงไผ่ สังมน
ตั้งหม่นด้วยไผ่ตรงด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหเย็นอ่ะ
เย็นเย็นเย็น
เย็นมาก
ดงไผ่จะอยู่ข้างหลังทางนู้น
เย็นมากหนู
ขอบสระ
ปลูกไผ่ทั้งหมดกี่กอเนี่ย
ไม่ได้นับอ่ะ
ไม่ได้นับ
ไม่ได้นับก็คือในสวนของเราคือถามว่าเฮ้ยปลูกต้นไม้กี่ต้นว่าปลูกอะไรกี่ต้นอย่างเงี้ยคือถ้าต้นไหนรอดโอเคอยู่ด้วยกันต่อต้นไหนตายก็คือแบบว่าไม่เป็นไรเอามาลงแซมใหม่
นี่ครับหน่อไม้
ใช่อันนี้ หากินยากมากแล้วทุกวันนี้
อันนี้อะไรหนู
อยากโชว์อันนี้บุกใช่กระบุกบ้าน
กระบุก
มันกินหัวมัน
กินหัวตัวนี้กินหัว
กินหัว
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้สาคู
สาคูแบบ
มันสาคู
อ๋อต้นสาคู
โบราณ
ใช่ต้นสาคูมันสาคู
หัวมัน ขาวๆ
หัวขาวๆใช่ไหม
ใช่
ขาวๆแล้วต้มกินแล้วชอบติดฟันใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ใช่อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
จ้ามันมีเส้นๆ
ไผ่
ชำนาญชื่อเลย
นี่สวยสร้างหมดปะ
สร้างหมุนค่ะ
เพราะดูลำมันรู้
มันจะ ลำมันจะสวย
ดูลำ
ลำมันตรงนะใช้ลำ
ใช่ ลำตรง
สร้างหมุน
อันนี้ตอนนี้น่าจะได้ประมาณ4 ถึง 5 ปีประมาณนี้
4-5 ปีได้ประมาณนี้
ใช่ใช่ค่ะกันแนวฝั่งนี้จะเป็นแนวไผ่
ปลูกแนวไผ่หมดเลย
ใช่ค่ะแนวไผ่แต่ก่อนก็ตอนที่ไผ่ยังไม่โตก็มีพวกตะไคร้อะไรพวกเนี้ย
ตะไคร้หอม
ค่ะ
มีสังเกตที่เห็นหนูปลูกไผ่แล้วก็มีพืชหัวด้วยเป็นระยะระยะ
ใช่ค่ะ
มีพืชมีไม้ผลด้วย
ใช่
มีผักด้วย
แซม
อันนี้อะไรครับตะไคร้
ตะไคร้หอม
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 จ้ะหอมมากเลย
ปีนี้ยังไม่ได้ใช้
เนี่ยหอมมาก
เอาไปทำเป็นน้ำมันหอมระเหยได้
จ้า
ได้เอาไปทำเป็นน้ำมันหอมระเหยก็ได้เอาไปแปรรูปทำพวกสเปรย์กันยุงอะไรพวกนี้ก็ได้หรือว่าถ้าใช้เพียวๆอย่างนี้ก็สามารถกันยุงได้เหมือนกันใช่
อู้หอมจริง หอมจริงนะหอมจริง
เอาตัดแล้วก็ไปขยุมไว้ตามมุมบ้านอย่างเงี้ยมันก็ช่วยไล่ยุงได้
อันนี้พี่เห็นท่อนี่หนูฝั่งท่อทำอะไรครับ
อันนี้เผื่อว่าทางระบายน้ำออกอะค่ะ
เอาละนะออกคือถ้าเกิดน้ำเต็มสวนเรา
ถ้ามันน้ำมันเต็มมันล้นสระอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปล่อย
ถ้าน้ำเต็มคือจะ
ออกด้านหลัง
จากบ่อเรามานี่ออกนี่ออกนะ
ใช่ค่ะออกค่ะ
อ๋อก็คือต้องมีการบริหารจัดการน้ำด้วย
ใช่
บ่อนี้ประมาณเท่าไหร่เนาะ
1 ไร่
1 ไร่ลึกเท่าไหร่
ประมาณ 5-6 เมตรอะ
5-6 เมตร
เยอะเยอะเยอะ
น้ำพ้นแรงไหม
พ้น
พ้นแรงด้วย
เกือบพ้นอยู่ค่ะ
ก็ถือว่า
ตอนนี้เขาก็เริ่มขยับขยายออกมาแล้วค่ะ
มีคนชอบถามว่าทำแบบนี้มันลงทุนเยอะหนู
ว่า ถามว่าลงทุนโอเคใช่มันทุกอย่างมันมีการลงทุนเสมอไม่งั้นมันก็คงไม่ <laughs> มีผลตอบแทนถามว่าไม่มีการลงทุนเลยได้ไหมมันก็ได้แต่มันก็อาจจะยากหรือบางทีมันก็ไม่ได้อะเนาะเขาส่วนมากหนูก็เจอคำถามแบบนั้นใช่สิมีงานทำนี่ถึงทำได้
มีเงิน
มันก็ใช่ทุกคนก็มีงานทำเพียงแต่ว่าเอ้ยเราจะบริหารจัดการหรือแบ่งสรรปันส่วนจากตรงนั้นหรือว่าเราจะใช้ ในส่วนไหนหรือว่าอะไรแบบอย่างเพื่อนบางคนอย่างเงี้ยเขาก็เลือกที่จะซื้อรถก่อนแต่ของหนูไม่คือโอเคหนูมาทำตรงนี้ก่อน
หนูเป็นคนที่มองการไกลไงเป็นคนที่
<laughs> ใช่ถาม
เรียกมองอนาคตออกว่าเฮ้ยอนาคตเราเนี่ยเราต้องมาอยู่ตรงนี้แหละนะแล้วรายได้ก็อาจจะเกิดขึ้นตรงนี้ด้วยในอนาคต
ใช่ใช่ก็ถามว่าแต่ละปีหนูเอามาลงตรงนี้หมดเลยไหมมันก็ไม่ก็อาจจะเป็นเงินเก็บที่มีในแต่ละปีเนาะถามว่าแต่ละปีมันเยอะไหมมันก็อาจจะไม่เยอะมากอย่างปรับที่อย่างเงี้ย
อืม
ครั้งแรกมันได้แค่ฝั่งตรงกลางเนาะกับสระแล้วก็ดินที่ไปอยู่ข้างหน้าด้านข้างก็ค่อยๆทำ ปีละครั้ง
ครับ
ปรับปรุงถามว่าปรับปรุงใหญ่ก็ส่วนมากก็เป็นปีละครั้งก็คืออาจจากเงินเก็บในแต่ละปี
อืม
นี่มา
ก็มาทำ
คนถ่ายคลิปเองก็เตรียมตัวมาดีนะใส่บูทมาเรียบร้อย <laughs> รู้อีกแล้ว
<laughs> อันนี้ไม่ทันใช่
อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพร
อันนี้ ต้นอะไรครับ
อันนี้ฝางค่ะฝางเสนฝางเสนฝางแดงชื่อเดียวกันตัวเดียวกันฝางค่ะ
ฝางแดง อ๋อนี่ฝางนะ มีสรรพคุณอะไรบ้างฝางเนี่ย
ฝางมันจะช่วยบำรุงเลือดเนาะจะใช้แก่นของเขาค่ะใช้แก่นชายแก่นฝางแก่นฝางว่าต้นฝางอันนี้ยังไม่ได้อายุเท่าไหร่เพราะยังอ่อนอยู่
บำรุงเลือด แก่นฝาง อ่า ครับ
ยิ่งแก่ยิ่งดี ก็จะมีแก่นเยอะ
พืชก็ เป็นสมุนไพรมาปลูกอะไรบ้างที่นี่มีฝาง
อ๋อมีหลายตัวอยู่ค่ะบางทีก็ฝังไว้ใต้ดินพวกสมุนไพรเป็นพวกสมุนไพรพวกหัวอย่างเงี้ยพวกขมิ้นพวกไพลก็มี
อ๋อมี อันนี้ก็จะเป็นสวนป่าของหนูที่หนูพาพี่มาดูเมื่อกี้นี่ที่เห็นนี่คืออะไรเนี่ย
ใช่ อันนี้เป็นว่าน
ว่านอะไรเอ่ย
ดอก ว่านสีทิศ
ว่านสี่ทิศ
ใช่ค่ะว่านสีทิศ
เห็นไหมในป่าก็ปลูกได้เห็นไหม
ปลูกได้ปลูกได้
มีเห็ดเกิดยังเนี่ย
ยัง
ยังไม่มีเห็ดเนาะ
ไม่มีเห็ดเกิด
แต่ว่าพี่คิดว่าน่าจะมีในอนาคตแหละครับ
รออีกนิดนึง ใช่แน่นอนมันต้องมีค่ะ
ว่านสวยแม่
อันนี้ปลูกง่ายฝังหัวมันไว้ค่ะรอ
ฟังหัวไว้งอกเลย
ใช่รอออกดอก
ว่านสี่ทิศ
จริงๆเขาเชื่อว่าเป็นไม้มงคลด้วยแล้วก็ใบของเขาก็เป็นยาด้วย พวกตระกูลพลับพลึง
ถ้าเกิดมอง ตัวเลขคร่าวๆเนี่ยต้นไม้ใน12ไร่หนูมีกี่ต้น
ป๊าดเยอะนะ
ป้า
เยอะนะเคยนับตอนนั้นพี่เขาให้แท็กมา200ใบเฮ้ย200ที่แรกดูเฮ้ย200ใบ200ใบจะติดหมดไหมเฮ้ยติดไปติดมา แค่ฝั่งนี้ค่ะติดไม่หมดนะ
ไม่หมด
ติดไม่หมดนะก็ไม่ต่ำกว่า1,000ต้นนะ
ถึง พี่ว่าพันเกิน
1,000กว่า
เพราะว่าที่หนูติดแท็ก
น่าจะถึง 2,000มั้งคะ
ต้นที่หนูไม่ติดแท็กอะเยอะกว่านะ
ใช่ใช่แบบว่าเฮ้ยไม่สุดนะแท็กที่ไปติดไม่สุดไม่สุดไม่สุดทางอะค่ะไม่สุดสายเลย
กฐินเทพาใช่ไหม
เทพาค่ะ ขนุน
ขนุน ปลูกบนสามารถปลูกผสมผสานกันได้เลย
เทพาขนุน ใช
จ้ะอันนี้ปลูกเม็ด
่
ปลูกเม็ด สมบูรณ์พอสมควรเลย